ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนสิงหาคม 2566 เดือนที่ดาวอังคารย้ายออกจากราศีของท่านนะครับ ไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร ดาวอาทิตย์นะครับก็จะมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงกลางๆเดือนสิงหาคมได้เกษตราธิบดีอยู่กับดาวพุธซึ่งเป็นราชาโชคและมหาจักรเช่นกัน แต่ก่อนหน้าที่ดาวอาทิตย์จะย้ายตรงนี้ ต้นเดือนสิงหาคมถึงกลางๆเดือน ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของท่านเองนั้นยังคงอยู่ในเรือนวินาศ นะครับ อยู่กับดาวเกตต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นภาระหน้าที่รับผิดชอบเรื่องงานเยอะมาก บอกเลยนะครับว่ามีเรื่องต้องจัดการหลายเรื่อง ภาระหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้า นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะทำหลังจากตรงนี้ในเรื่องของงานเนี่ย คุณจะต้องมี10มือเหมือนทศกัณฐ์แหละครับ ถึงจะทำงานได้ ทันเขาเรียกว่าทันใจนะแต่อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีนะครับ คุณจะมี energy มีไฟในการทำงานอย่างมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศี สิงห์ เป็นเดือนที่งานเยอะมาก แต่สิ่งที่ผมจะเตือนคือระวังสุขภาพร่างกายเจ็บป่วย นะครับ โดยเฉพาะวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 1 ถึง 5 สิงหาคมเนี่ยระวังสุขภาพร่างกายของตัวเอง นะครับ แล้วก็สุขภาพของญาติผู้ใหญ่ ด้วยนะ ทั้งสองอย่าง ก็ต้องระวังไว้นะครับ เพราะดาวมันอ่านออกมาแบบนี้ นะครับ ในช่วง 1 ถึง 5 6 ถึง 10 นะครับ การเงินการทองจะขยับดี มีโชคดีกับการติดต่อประสานงานที่มันมีความสำเร็จแล้วเสร็จ มีข้อตกลงหรือสัญญาที่แน่นอนนะครับ ในสิ่งที่คุณจะมีจะได้จะรับเงิน พอมาถึงวันที่ 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นก็เหนื่อยครับ ภาระเรื่องงานเยอะมาก แต่งานดี งานมีความสำเร็จดีนะครับ ดาวพุธที่ทับลัคนาของคุณอยู่มาจากเรือนลาภะ แล้วก็มาจากเรือนกระดุมพระ กระดุมพระแปลว่าเรือนการเงิน นะครับ สิ่งที่หามาได้ส่วนลาภะนี่ก็คือลาภผลที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ไปหามันหรอก แต่มันเข้ามาหาเราเอง อาจจะเป็นงานที่ นะครับเจ้าของงานเขานึกถึงเราอยากจะให้เราไปช่วยงานเขาอะไรแบบนี้แหละแต่ก็เป็น 11 ถึง 15 ที่เหน็ดเหนื่อยทีเดียว 16 ถึง 20 นะครับช่วงนั้นการเงินก็จะดีต่อเนื่อง นะการเงินจะดีต่อเนื่องเลยมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาและก็ช่วงนี้แหละที่ดาวอาทิตย์มาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นที่เรียบร้อยตีโกนกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่คุณจะมีความสำเร็จมีชื่อเสียง หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเข้าไปหยิบจับไปทำนั้นล้วนแล้วแต่เอื้อประโยชน์ให้ตัวคุณเองทั้งปัจจุบันและอนาคต คุณจะเป็นคนที่คนพูดถึงในวงงานว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีฝีมือ 21 จนถึง 25 26 จนถึง 31 ช่วงนี้เป็นเรื่องความรักนะครับความรักเข้ามาเกี่ยวพันกับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะแต่ก็ตอบยากเหมือนกันว่ามันส่งผลดีหรือ ไม่ดีอย่างไรเหตุผลเพราะว่ามันก้ำกึ่งจะบอกว่าแฮปปี้ทั้งหมดก็ไม่ใช่จะบอกว่ามันก็มีความรู้สึกสบายใจสุขใจที่ มีคนเข้ามารักมาชอบมันมองในแง่นี้ก็ได้ นะครับแต่เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีเสน่ห์มากๆทีเดียวแต่ความรักน่าจะมาแบบแอบแอบคุยแอบแอบคบกันนะครับผมดูจากดาวแล้วมันอธิบายไว้แบบนั้น และเมื่อพูดถึงเรื่องความรักแล้วก็อดที่จะบอกไม่ได้ว่า เดือนสิงหาคมโดยเฉพาะจากช่วงประมาณ21 ไปแล้วเนี่ยดวงความรักกับดวงการงานมันเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะ ใครที่เราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้อาจจะมีการดีลงานหรือติดต่องานมาให้กับเรา มีการดีลหรือมีการพูดคุยกันตกลงกันแล้วก็มันมีความรู้สึกพึงพอใจซึ่งกันและกันด้วยผมก็อยากจะให้ไปสังเกตดูตรงนี้ให้ดี คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะครับอย่าไปบริหารเสน่ห์มากนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าบริหารมากแล้วมันมีคนเข้ามารักมาชอบอีกมันจะแกะไม่ออกแล้วเดี๋ยวคุณจะยุ่งใจ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะติงชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้คือเป็นเดือนที่มีเสน่ห์ต้องบอกเลยนะครับดาวหลายๆดวงมันอ่านไว้แบบนั้นแต่มันเป็นเสน่ห์ในทางความรักที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะไปสังเกตกันดูให้ดีแล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านแต่เอาเป็นว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณเหนื่อยคุณลุยงานทั้งเดือนแต่ความสำเร็จก็จะมีมาทั้งเดือนเช่นกัน ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดี
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ 12 ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ID @masterming6666 ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ